สังคมนี่ทำให้เขาเราเลวเราดีได้ไหม ทำให้คนดีเป็นคนเลวได้ไหมก็ไม่ใช่ สังคมนี้ ทำให้คน เลวเป็นคนดีไม่ได้ มันจะได้ตรงที่ว่าเราเปลี่ยนแปลงไง เราเข้าใจแล้ว เราก็เปลี่ยนแปลงพฤติกรรมการกระทำซะ ไม่เอาแล้วอย่างเงี้ย เส้นทางตรงนี้ไม่ต้องเดินละ เดินแล้วเดือดร้อน อยู่เฉยๆยังเดือดร้อนเลยเป็นต้นเราก็ต้องคิดแล้ว ที่หลวงพ่อคำว่าถาโถมเข้ามานะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันต้อง มีด่านใช่ไหมมีด่าน คำว่ามงคลก็เช่นกัน ถ้าเราไม่สร้าง ถ้าเราไม่เสริม มันจะเป็นมงคลได้ไง มันจะเป็นโชคได้ยังไง เมื่อจะฟังคนอื่นทำนายทายทักอะไรลักษณะ ทำนายทายทัก เราทำไมไม่ดูตัวเองบ้าง ก็มีเพื่อนที่เขา มีเรื่องเล่าให้ฟัง นานๆหลวงพ่อนึกได้หลวงพ่อเล่าให้ฟังเพื่อน อีกคนหนึ่ง ได้ดีได้ดีนะเขาทำอะไร ก็ดู รุ่งเขาว่า ทำอะไรก็ดูดีไปหมดเลย มีเพื่อนเคยคบกันมา มัวแต่ไปโน่น ไปให้ หมอ โหรทำนายทายทัก หลวงพ่อคงไม่ไปนั่นนะคือ หมออะไรก็ช่างขึ้นโดยต้นว่าหมอเนี่ย ก็ต้องประกอบสัมมาอาชีพใช่ไหม หมอดูหมอโหรหมอดูหมอเดาเช่นกัน ก็จะหวังเงินหวังทองนั่นแหละ ก็